เรารู้ว่า ความทุกข์นั่นเป็นผล อะไรเป็นเหตุของความทุกข์ ความอยาก ความอยากเป็นเหตุของความทุกข์ อะไรเป็นเหตุของความอยากอีกความไม่รู้ ความไม่รู้ ไม่รู้อะไรไม่รู้อริยสัจสี่ ไม่รู้เรื่องทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคไม่รู้ว่าอะไรคือตัวทุกข์ สิ่งที่เรียกว่าทุกข์นั่นคือรูปนามกายใจนี้นะ ส่วนความแก่ความเจ็บความตาย ความพลัดพรากจากสิ่งที่รักการประสบสิ่งที่ไม่รักความไม่สมปรารถนาอะไร ที่ชาวโลกเขาว่าทุกข์ทุกข์อันนั้นเป็นแค่อาการปรากฏของทุกข์เท่านั้นเอง สิ่งที่เป็นตัวทุกข์ที่แท้จริงนะคือตัวกายตัวใจเรานี่เอง ถ้าเราไม่มีร่างกายเนี่ยจะมีความแก่ความเจ็บความตายไหม ถ้าเราไม่มีจิตใจเนี่ย จะมีความพลัดพรากจากสิ่งที่รัก จะเจอสิ่งที่ไม่รักไหม มันก็ไม่มี นี่ตัวที่เป็นปัญหาจริงๆนะคือเราไม่เข้าใจแจ่มแจ้ง ในกองทุกข์ กองทุกข์คือคำว่ากองคือคำว่าขันธ์นั่นเองนะ ขันธ์ห้านั่นแหละคือตัวทุกข์ ถ้าเข้าใจแจ่มแจ้งว่าขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์นะ ความอยากทั้งหลายทั้งปวงจะไม่เกิดขึ้นอีก เพราะความอยากทั้งหลายทั้งปวงนั้น ย่อลงมาแล้วก็คืออยากให้กายให้ใจเป็นสุข อยากให้กายให้ใจพ้นทุกข์เท่านั้นเอง อยากไปดูหนัง ที่จริงก็คืออยากให้มีความสุข อยากให้จิตใจมีความสุขไปดูหนังเพลินๆอย่างเงี้ยอย่าไปกินเลี้ยง อย่าไปกินเลี้ยงเฮฮาคุยสนุกอะไรเงี้ย ที่แท้ก็ต้องการความสุขนั่นแหละ บางคนกลุ้มใจไปกินเหล้า อยากให้ลืมลืมโลกได้จะได้หายทุกข์ งั้นความอยากทั้งหลายแหล่นะมันย่อลงมาก็คือ อยากให้ร่างกายอยากให้จิตใจนี้มีความสุข อยากให้ร่างกายอยากให้จิตใจนี้ไม่ทุกข์ ถ้าวันใดสติปัญญาแก่รอบ รู้ความจริงว่ากายนี้ทุกข์แน่นอนใจนี้ทุกข์แน่นอน ถ้ารู้ความจริงอย่างนี้แล้วความอยากที่จะให้มันไม่ทุกข์ก็จะไม่เกิดขึ้น งั้นความไม่รู้ความจริงของรูปนามกายใจนี่แหละ เป็นต้นต่อที่แท้จริงนะ ที่ทำให้เกิดตัณหาตัณหาก็ทำให้เรา ไปหยิบฉวย เอาตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมาครอบครอง ตาหูจมูกลิ้นกายใจมันก็คือรูปนามนั่นเอง มันคือตัวทุกข์นี่พอเราไปหยิบฉวยเอาตาหูจมูกลิ้นกายใจมาเป็นตัวเราเป็นของเรา ก็คือไปหยิบเอาตัวทุกข์เข้ามากอดเอาไว้ ไปอุ้มงูเห่าไว้ งูมันก็กัดเอาก็ทุกข์ พระอรหันต์เนี่ยท่านเห็นความจริงนะว่าขันธ์ห้านี้เป็นทุกข์ ท่านก็ปล่อยวางไม่ยึดถือขันธ์ห้า ก็ไม่มีความอยากที่จะให้ขันธ์ห้าเป็นสุข ไม่มีความอยากที่จะให้ขันธ์ห้าไม่ทุกข์นะเพราะตัวเองพ้นจากขันธ์ห้าแล้ว วางขันธ์ห้าไปเลยความอยากไม่มีขึ้นมาอีกเลย ความอยากไม่มีขึ้นมาเนี่ยจิตใจไม่มีความดิ้นรน นะไม่มีความหิวโหยภายในไม่มีความดิ้นรนปรุงแต่ง จิตใจเข้าถึงสันติสุขถึงความสงบ ที่แท้จริง คำว่านิพพานนิพพานนะมีสันติลักษณะคือมีลักษณะสงบ สงบจากกิเลสสงบจากความปรุงแต่งทั้งหลายนะ ก็สงบจากทุกข์ นี่ความปรุงแต่งทั้งหลายมันเกิดจากตัณหา สังเกตดูพอใจเราอยากใจเราจะดิ้นรนรู้สึกไหม ตรงที่ใจดิ้นรนนั่นแหละใจมันปรุงแต่งแล้วละ ดิ้นอย่างโน้นดิ้นอย่างนี้ไป แล้วก็ความทุกข์ก็เกิดขึ้นเพราะจิตจะไปหยิบฉวยเอา รูปนามขึ้นมา ไปยึดถือไปยึดถือไปหยิบฉวย งั้นที่เราภาวนานะ เพื่อสิ่งเหล่านี้เพื่อรู้ความจริง ของกองทุกข์นะ พอรู้ความจริงของกองทุกข์แล้วคือรู้ความจริงของขันธ์ทั้งห้าแล้วเนี่ย ตัณหาไม่เกิดอีกความทุกข์จะไม่มี จิตจะไม่ไปหยิบฉวยเอาขันธ์ห้าขึ้นมาอีก นี่คือเส้นทางที่เราจะไปสู่ความบริสุทธิ์ แล้วทำยังไงเราจะสามารถทำลายความไม่รู้ได้ ความไม่รู้อริยสัจสี่ไม่รู้ ทุกข์ไม่รู้สมุทัยนิโรธมรรคนะ ไม่รู้ความจริงก็คือ ไม่รู้ความจริงว่ารูปนามนี้คือทุกข์ก็เกิดสมุทัย ก็ไม่มีนิโรธมองนิโรธมองนิพพานไม่เห็นอริยมรรคไม่มี แต่พอรู้รอบรู้ในกองทุกข์แล้วนะก็ละสมุทัยหมดความอยากไปเอง ทันทีที่จิตหมดความอยากจิตก็แจ้งนิโรธคือแจ้งนิพพานนิพพานคือสภาวะที่สิ้นความอยาก เมื่อไหร่สิ้นความอยากเมื่อนั้นจะเห็นนิพพาน แล้วก็อริยมรรคจะเกิดขึ้นในขณะนั้นเลย งั้นหน้าที่เรานะมารอบรู้ในกองขันธ์ห้ารอบรู้ในกองทุกข์ รอบรู้ในกายในใจนี้จนเห็นความจริงว่ามันเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวเราของเรา มันคือตัวทุกข์เห็นอย่างนี้นะ ทำยังไงเราจะเห็นความจริงได้ เราจะล้างความไม่รู้ล้างอวิชชาคือความไม่รู้ ด้วยการรู้ความจริง เราอยากรู้ความจริงเราก็ต้องดูว่าของจริงเป็นยังไง เราดูกายอย่างที่ร่างกายเป็นเราดูใจอย่างที่ใจเป็น นะ เราดูกายอย่างที่กายเป็นดูใจอย่างที่ใจเป็นแล้วเราจะรู้ว่าจริงๆกายนี้คือทุกข์ใจนี้คือทุกข์ มันหนีไม่พ้นหรอกความจริง อย่างเรามีสติรู้สึกในร่างกายเราเรื่อยๆนะ เราจะเห็นว่าร่างกายนี้เต็มไปด้วยความทุกข์นะ เรารู้สึกตัวเรื่อยๆนะรู้สึกร่างกายเรื่อยๆดูไป เดี๋ยวก็คันใช่ไหมคันทุกข์ไหมคันเป็นสุขหรือทุกข์อ่ะ คันก็ต้องเกาใช่ไหม พวกเราเวลาคันปุ๊บเราเกาปั๊บเลย เราไม่ทันเห็นทุกข์นะเราเกาไปซะก่อนแล้ว หรือนั่งนานๆมันเมื่อย นั่งเก้าอี้ตัวละแสนยังเมื่อยเลยนะอย่านั่งอย่าว่าแต่นั่งเสื่อแบบนี้เลยนะ นั่งนุ่มๆสบายๆแล้วเกิดไม่ได้กระดุกกระดิกขึ้นมานะ พักเดียวเท่านั้นนะปวดเมื่อยไปทั้งตัวแล้ว มันจะเห็นในร่างกายนี้มีแต่ความทุกข์ นั่งอยู่ก็ทุกข์นะ เดินนานๆทุกข์ไหม เดินก็ทุกข์ใช่ไหมนอนมากๆทุกข์ไหมนอน นอนก็ทุกข์นะต้องพลิกซ้ายพลิกขวาเพราะมันทุกข์แล้วมันเมื่อยนะ เนี่ยความเจ็บป่วยนะความเจ็บปวดความปวดความเมื่อยอะไรเนี่ย ตามย่ำยีอยู่ในร่างกายเรานี้ตลอดเวลาเลย นานๆก็ป่วยหนักสักทีหนึ่งพอไปหาหมอต้องไปกินยา บางทีป่วยหนักๆสุดท้ายป่วยหนักก็ตาย ทนไม่ได้ร่างกายก็แตกดับ ก่อนที่มันจะป่วยจนถึงตายเนี่ยมันป่วยอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วล่ะมันเจ็บโน่นเจ็บนี่อยู่ตลอดเวลาแล้ว อย่างเรานั่งนานๆเราปวดหลังก็ขยับ ยืดหลังบิดซ้ายบิดขวานะ เวลาความทุกข์เกิดขึ้นนะ เราเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว เราไม่มีสติรู้ทันซะก่อนว่าความทุกข์เกิดขึ้นในกายแล้ว เราก็เลยไม่เห็นว่ากายนี้เป็นทุกข์ จนกระทั่งป่วยหนักๆนะถึงจะเห็นว่ากายเป็นทุกข์นะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีสติรู้สึกร่างกายไปเรื่อยๆนะเราจะรู้สึกเลยมันทุกข์ตลอดเวลานี่หว่า คันหลังแล้ว เกา เกาเพื่ออะไรเพื่อบำบัดทุกข์นะ คันนี้อีกแล้ว บำบัดทุกข์ นั่งอย่างนี้นานๆเมื่อย เนี่ยมันบำบัดทุกข์ไปนะเพราะฉะนั้นรู้สึกตัวไป รู้สึกตัวไปแล้วความจริงมันจะฟ้องเราเองว่าร่างกายนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ หนีไม่พ้นหรอกความจริงอะขอให้ดูเท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้นเรารู้เรื่อยๆนะรู้ลงไปในกายเรื่อยๆเราก็จะเห็นกายนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ ถ้าเราคอยรู้ใจเรานะ ใจเราเดี๋ยวก็สุขใจเราเดี๋ยวก็ทุกข์ใจเราเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวก็โลภเดี๋ยวก็โกรธเดี๋ยวก็หลง เดี๋ยวก็ฟุ้งซ่านเดี๋ยวก็หดหู่นะหมุนอยู่อย่างนี้ทั้งวัน มีสติตามรู้ไปนะ ถ้ารู้อยากรู้ก็รู้ได้ทุกคนแหละแต่ละเลยที่จะรู้เหมือนร่างกายเราเนี้ย เราอยากรู้ความจริงของร่างกายเรารู้สึกอยู่ในร่างกายเดี๋ยวก็เห็น นะเราอยากรู้ความจริงของจิตใจเราก็คอยรู้สึกถึงจิตใจของเรา จิตใจเราเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์นะเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้าย เรียกว่าคุ้มดีคุ้มร้ายนะ บางคนร้ายมากกว่าดีนะ ส่วนใหญ่ร้ายมากกว่าดี คนไหนขี้โกรธบ้างโกรธเก่งยกมือซิโมโหเก่ง ต้องให้เวลาคนจีนเขาบ้างเขาต้องแปล <laughs> นะ คนไหนขี้โลภเจออะไรก็อยากได้ นะบางคนแต่กี้ก็โกรธตอนนี้โลภด้วยนะแสดงว่ากิเลสพรั่งพร้อม นะ สมบูรณ์ด้วยกิเลส คนไหนชอบใจลอยใจลอยบ่อยๆ ทั้งห้องแหละเห็นไหมพวกที่ไม่ยกก็ใจลอยนะ บางคนฟังหลวงพ่อ เนี่ยคนจีนเราต้องเขาให้เวลาเขานิดหนึ่งนะ ใจลอยนะใจหนีไป นะ เนี่ยถ้าเราจะคอยรู้สึกเราก็รู้ได้ นะ งั้นเราคอยรู้สึกอยู่ที่ร่างกายเราแล้วเราจะเห็นความจริงของร่างกายว่าเต็มไปด้วยความทุกข์ เราคอยรู้เท่าทันจิตใจของเรานะคอยสังเกตไปคอยรู้ไป เราจะเห็นว่าเต็มไปด้วยของไม่เที่ยง ความสุขก็ไม่เที่ยงความทุกข์ก็ไม่เที่ยง โลภก็ไม่เที่ยงโกรธก็ไม่เที่ยงหลงก็ไม่เที่ยงนะ ถ้าเรารู้ความจริงตรงนี้แล้ววันหนึ่งมีหนุ่มมาบอกรักเรานะ มีหนุ่มมาบอกรักเราบอกว่ารักเรามากเลยนะรักเรานิรันดร เราก็ตอบเขาไปเลยนะว่าพูดไม่จริงหรอกเป็นไปไม่ได้เพราะรักก็ไม่เที่ยง นะความรักก็ไม่เที่ยงเนี่ยเพราะแตกฉานในประเด็นนี้มานานเขาเลยเลิกรักเลยไม่รักแล้วชาตินี้นะ อยู่เป็นโสดอมตะนิรันดร์กาลสบายดี นะ เพราะฉะนั้นสังเกตความรู้สึกในใจเรานะเราจะเห็นว่าความรู้สึกทุกชนิดเนี่ยไม่เที่ยง ความดีก็ไม่เที่ยงความชั่วก็ไม่เที่ยง นะ กุศลก็ไม่เที่ยงนะกุศลก็ไม่เที่ยงนะ หรือสุขก็ไม่เที่ยงทุกข์ก็ไม่เที่ยง นะเนี่ยดูเข้าไปเรื่อยๆจะเห็นแต่ของไม่เที่ยง แล้วดูไปเรื่อยๆเราเห็นอีกอย่างหนึ่งอีกมุมหนึ่งนะว่า เราสั่งไม่ได้ อย่างเราสั่งใจของเราจงมีความสุขจงมีความสุข มันไม่มีหรอกนะ อย่าทุกข์นะอย่าทุกข์นะมันก็จะทุกข์มันไม่อยู่ในอำนาจเราไม่อยู่ในโอวาทเราสั่งมันไม่ได้นะ บังคับมันไม่ได้ หรือสั่งใจเราใจเราจงเป็นกุศลตลอดเวลานะ เนี่ยแป๊บเดียวอกุศลมาแล้วเห็นไหมสั่งไม่ได้สั่งให้เป็นกุศลก็ไม่ได้ จงรู้สึกตัวตลอดเวลา ในขณะที่คิดว่าจงรู้สึกตัวตลอดเวลาหลงไปคิดเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นสั่งไม่ได้ สั่งให้จิตดีก็ไม่ได้สั่งให้จิตรู้สึกตัวก็ไม่ได้ ห้ามไม่ให้หลงก็ไม่ได้ สั่งไม่ให้โกรธไม่ให้โลภก็ไม่ได้นะ สั่งให้มีเมตตากรุณาก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้สักอย่าง เนี่ยเฝ้ารู้ของจริงนะจะก็เห็นของจริง ของจริงในร่างกายคือร่างกายนี้ถูกความทุกข์บีบคั้นตลอดเวลาเลย ความจริงของใจก็คือไม่เที่ยงแล้วก็บังคับไม่ได้ เนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูไปเรื่อยๆนะ วันหนึ่งเราก็รู้ความจริงแล้วกายนี้ทุกข์นะ กายนี้ทุกข์จริงๆมันจะรู้สึกถึงความจริงของกายก่อนนะ รู้แจ้งก่อนว่าร่างกายนี้ทุกข์พอรู้แจ้งว่ากายนี้ทุกข์จิตก็หมดความยึดถือในกาย เป็นภูมิธรรมของพระอนาคามี นะยังไม่ถึงพระอรหันต์ รู้ความจริงของร่างกายแล้วไม่ยึดถือกายนะไม่ยึดถือ มันคือตัวทุกข์ ร่างกายแก่ ถ้าสำหรับพวกเราที่ไม่ได้ภาวนาคนที่ไม่ได้ภาวนา เวลาร่างกายแก่นะคือเราแก่ เวลา แก่สำหรับนักภาวนาเนี่ยร่างกายแก่นะก็คือตัวทุกข์มันแก่ ตัวทุกข์มันแก่เสียใจไหม ตัวทุกข์มันแก่จะไม่เสียใจแต่ถ้าตัวเราแก่อะไรเงี้ยเสียใจ เวลาเจ็บไข้ขึ้นมา นักปฏิบัติก็จะเห็นนะตัวทุกข์มันเจ็บไข้สมน้ำหน้ามันเสือกเป็นตัวทุกข์นะมันเจ็บไข้ไปแล้ว ถ้าไม่มีสติปัญญามันเป็นเราป่วยไข้เราเจ็บไข้ มันก็เดือดร้อนเข้ามาถึงใจใจทุกข์ไปด้วย ร่างกายทุกข์แล้วยังใจทุกข์ต่ออัตโนมัติ เวลาจะตายคนทั้งหลายในโลกนะก็คือเราจะต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะ แต่สำหรับนักปฏิบัติเวลาจะตายเนี่ยตัวทุกข์จะตายสมน้ำหน้ามึงมึงตายซะได้ก็ดีนะ ไม่ได้หวั่นไหวเลยตัวทุกข์มันจะตาย นี่เราไปเห็นร่างกายเราเป็นตัวดีตัววิเศษนะ พอแก่พอเจ็บพอตายเราก็เดือดร้อนสิ นี่เรียนรู้ความจริงนะจนเห็นมันทุกข์ทั้งนั้นเลยทุกข์ตลอดเวลาเลย นะทุกข์จริงๆแล้วละเอียดถึงขนาดทุกข์ทุกลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าสิหายใจเข้าไปเรื่อยๆ ทุกข์ไหม ให้เวลาคนจีนกัน ทุกข์หรือยัง <laughs> พอหายใจเข้าแล้วมันทุกข์เราก็ต้องหายใจออกแก้ทุกข์ หายใจออกสิหายใจออกไปเรื่อยๆ ทุกข์ไหม เราต้องรีบหายใจเข้าแก้ทุกข์อีกใช่ไหม พอหายใจเข้าแล้วก็ทุกข์อีกก็ต้องหายใจออกแก้ทุกข์อีกตกลงวิ่งหนีความทุกข์อยู่ตลอดเวลานะร่างกายเนี่ยทุกข์ตลอดเลย ทุกข์อยู่ทุกลมหายใจเข้าออกเลย มันไม่ใช่ของดี ให้มีสติระลึกรู้ลงไปในร่างกายนะ เห็นนะร่างกายนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ มีสติระลึกรู้ความรู้สึกนึกคิดของตัวเองเราจะเห็นในจิตใจนี้เต็มไปด้วยความไม่เที่ยงเต็มไปด้วยการสั่งไม่ได้บังคับไม่ได้ ไม่เป็นไปในอำนาจเราสั่งนะเราไม่มีอำนาจที่จะสั่งได้ สั่งให้ดีอย่าโกรธนะมันดันโกรธอย่ารักนะมันเป็นดันไปรักเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ ผู้หญิงบางคนเคยถูกหลอก ตั้งใจต่อไปนี้ไม่รักใครอีกแล้ว มีคนมาจีบทีเดียวยอมอีกแล้วรักอีกแล้ว ห้ามใจก็ห้ามไม่ได้ ดูความจริงอย่างนี้เรื่อยๆไปนะเราจะเห็นว่าร่างกายนี้ เป็นทุกข์จิตใจนี้ไม่เที่ยงเป็นอนัตตา ไม่มีอะไรดี พอใจมันรู้แจ้งเห็นจริงแล้วว่าขันธ์ห้าไม่มีอะไรดีใจจะปล่อยวางความยึดถือในขันธ์ห้า พระพุทธเจ้าสอนบอกเพราะเห็นตามความเป็นจริงจึงเบื่อหน่าย เพราะเบื่อหน่ายจึงคลายความยึดถือเพราะคลายความยึดถือจึงหลุดพ้น พอหลุดพ้นก็รู้ว่าหลุดพ้นแล้วนะ ถ้าเป็นพระอรหันต์หลุดพ้นนี่นะท่านจะอุทานขึ้นเลย บอกชาติคือความเกิดเนี่ยสิ้นแล้วชาติคือการที่จิตไปหยิบฉวยเอารูปนามขึ้นมา ชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์คือการประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยทำเสร็จแล้ว กิจที่ต้องทำทำเสร็จแล้วนะ กิจอื่นเพื่อความบริสุทธิ์หลุดพ้นไม่มีอีกแล้วนะ ท่านจะกล้าบรรลือสีหนาทนะแต่ยุคนี้บรรลือไม่ได้นะ คนจะจัดการทันทีเลยบอกนี่อวดอุตริมนุสธรรม อวดอุตริมนุสธรรมที่มีความผิดถึงขั้นปาราชิกนี่มีเงื่อนไขหลายข้อนะ นะ อวดอุตริมนุสธรรม หมายถึงคุณวิเศษเหนือธรรมดานะ ที่ไม่มีในตน ที่ไม่มีในตนนะ อวดกับใครอวดกับคนที่ไม่ได้บวชอวดกับอนุปสัมบันคนที่ไม่ได้บวชนะ แล้วก็อวดเพื่อลาภสักการะ เพื่อผลประโยชน์ องค์ประกอบมีหลายตัวนะ อย่างครูบาอาจารย์สอนกรรมฐานเนี่ยบางทีสอนเรื่องฌานสมาบัติเรื่องอะไรเนี่ย จะมาตีความว่าอวดอุตริมนุสธรรมไม่ได้ ท่านไม่ได้อวดท่านสอนนี่ข้อแรกเลยนะ แล้วก็ท่านมีหรือไม่มีถ้าท่านมีท่านจะพูดบอกว่าท่านมีนะไม่ได้ผิดถึงปาราชิกนะ ไม่ได้ผิดถึงขั้นปาราชิก หรือท่านเป็นพระอรหันต์เนี่ยท่านบอกท่านเป็นพระอรหันต์เนี่ยอย่างหลวงตามหาบัวนะ บรรลือสีหนาทบอกว่าเราจบกิจแล้ว เราเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ย ถามว่าปรับอาบัติปาราชิกได้ไหม ถ้ามีจริงก็ปรับไม่ได้นะไม่ไม่อาบัติปาราชิกนะ แล้วท่านพูดนะท่านเพื่อเอาเพื่อผลประโยชน์หรือเปล่านะถ้าท่านไม่ได้พูดเอาผลประโยชน์นะยิ่งไม่ไม่เข้าเรื่องใหญ่ไม่ไม่มีความผิดใหญ่ นะ เนี่ยเราไม่รู้วินัยนะบางทีเราก็คิดคิดเอาเองนะเรียกมโนมโน มโนแล้วก็พูดกันใหญ่วิจารณ์กันใหญ่อย่างง้นอย่างนี้อย่างง้นอย่างนี้บลาบลาบลานะ ที่สอนช่วงหลังเนี่ยคือวิปัสสนากรรมฐานนะ คือการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนะ รู้สึกอยู่ในร่างกายนะแล้วคอยรู้สึกไปมันทุกข์ทั้งนั้นแหละ รู้สึกอยู่ในความรู้สึกของเรานะคอยรู้ทันความรู้สึกนึกคิดของตัวเองความรู้สึกนะไม่ใช่ความคิดนะ รู้ทันความรู้สึกของตัวเอง รู้สึกสุขก็รู้รู้สึกทุกข์ก็รู้รู้สึกดีก็รู้รู้สึกโลภโกรธหลงก็รู้ คอยรู้ไปเรื่อยๆแล้วจะเห็นมันไม่เที่ยงสักอันเดียวไม่เที่ยงนะ แล้วทุกอันนั้นบังคับไม่ได้ สั่งไม่ได้โกรธอยู่นะสั่งบอกอย่าโกรธอย่าโกรธเลิกโกรธซะไม่หายนะ มีทุกข์อยู่มีความทุกข์อยู่สั่งเลิกทุกข์ซะเลิกทุกข์ซะไม่หาย อย่างบางคนอกหักนะเพื่อนก็ปลอบอย่าไปทุกข์มันเลยนะ อย่าทุกข์เลยอะไรอย่างเงี้ยนะอกหักก็ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าจะไม่ทุกข์ได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมก็มันจะทุกข์อ่ะ ห้ามมันได้ที่ไหนใช่ไหม เนี่ยคอยดูของจริงๆนะ การที่เราคอยเรียนรู้ของจริงเรียนรู้ความจริงนะนั่นแหละวิปัสสนากรรมฐาน วิปัสสนามาจากคำว่าวิกับคำว่าปัสสนะปัสสนะคือการเห็นวิคือเห็นแจ้งคือเห็นความจริงนั่นเองเห็นไตรลักษณ์นั่นเองนะ งั้นคอยรู้สึกไป อย่าไปวาดภาพการปฏิบัติเนี่ยให้มันเกินมนุษย์ธรรมดานะ คนธรรมดานี่แหละเหมาะที่สุดแล้วที่จะทำวิปัสสนา เทพพรหมอะไรยังทำวิปัสสนาได้ลำบากกว่ามนุษย์เลยนะ อย่างเราเห็นร่างกายเป็นทุกข์เนี่ยเทพพรหมกายไม่ทุกข์อ่ะ ไม่ปวดไม่เมื่อยไม่ทุกข์ไม่ไม่แก่ไม่เฒ่าอะไรให้เราดูหรอกนะ หนังก็ไม่เหี่ยวฟันก็ไม่หักนะ ยกเว้นท่านชอบ รูปร่างแบบนั้นนะท่านทำรูปร่างแบบนั้นขึ้นมา เทพบางองค์ชอบเป็นเด็ก ชอบรูปร่างเด็กนะ อายุตั้งแสนปีแล้วยังเป็นเด็กหัวจุกอยู่เลยหัวแกละหัวจุกอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วแต่จะชอบ นะ แต่ว่าโดยตัวเองเนี่ยรูปของเทพพรหมนะ ตั้งแต่เกิดจนตายเนี่ยทรงอยู่อย่างนั้นนะ ไม่ทรุดโทรมแบบพวกเรา รูปของเราทรุดโทรมมากรู้สึกไหม ไม่อาบน้ำก็น่าเกลียดเต็มทีแล้วนะตื่นขึ้นมาไม่ล้างหน้านะ ยังเอาหน้าไปคลุกห่อข้าวมันไก่มานะดูไม่ได้เลยนะ สารรูปเรานะมีแต่ไม่ดีมีแต่ทุกข์งั้นภูมิมนุษย์เนี่ยนะดูง่ายที่สุดแล้วนะ ภูมิมนุษย์เนี่ยร่างกายเป็นทุกข์เนี่ยดูได้นะจิตใจเราก็ทุกข์บ้างสุขบ้างสลับกันอย่างรวดเร็วนะสุขก็แป๊บเดียวทุกข์ก็ไม่นานนะ เป็นเทพเป็นพรหมนะเวลาสุขนี่สุขนานนะ นะสุขนานงั้นภาวนายากกว่าเรานะ ภาวนาลำบากกว่าเรายกเว้นท่านที่บารมีท่านแก่กล้านะเคยฝึกมาแต่เป็นมนุษย์แล้วนะก็ไปปฏิบัติต่อไปสังเกตดู จิตแต่ละวันก็ไม่เหมือนกันจิตแต่ละขณะก็ไม่เหมือนกันนะ อย่างเห็นนางฟ้าวงนี้ชอบเห็นนางฟ้าวงนี้เฉยๆนะ นะ เทวดาไม่ค่อยโกรธนะ จะไม่เหมือนพวกเราพวกเราโกรธเก่งรู้สึกไหม พวกเราจริงๆหลายคนก็เป็นเทวดาเก่านะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะยังนิสัยยังดูดีๆอยู่นะ แต่ทำไมมาอยู่ตรงนี้ เทวดาเนี่ยโกรธเราตาย นะเทวดาเนี่ยโกรธเราตายเพราะอะไรจิตใจเนี่ยไม่แช่มชื่นนะ ไม่เหมาะที่จะอยู่ในภูมิ ของเทวะเทวโลกแล้วนะไม่ควรจะอยู่แล้วหล่นลงมานะ พวกเทพพรหมเนี่ยถ้าโกรธเราตายเร็วนะใจไม่แช่มชื่น งั้นจะไปให้เทวดาดูนะเทวดาดู จิตเนี่ยจะเห็น จิตเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็อุเบกขาเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็อุเบกขานะ ไม่ค่อยทุกข์เท่าไหร่ มีเหมือนกันมีทุกข์เหมือนกันนะ เคยมีเทวดาองค์หนึ่งนะเป็นนักเล่นกีตาร์มีรูปปั้นอยู่หน้าโบสถ์นะองค์นั้น พระอินทร์เคยใช้มา ให้มาทูลพระพุทธเจ้าว่าพระอินทร์จะมาขอเข้าเฝ้า องค์นี้ท่านก็ดีดพิณมาร้องเพลงมา ว่าท่านนะ รักนางฟ้าองค์หนึ่งนะ แล้วก็พ่อของ เธอเนี่ยไม่ชอบเราเลย ชีวิตเราเนี่ยลำบากจังเลยนะเนี่ยร้องเพลงนี้ พระพุทธเจ้าได้ยินเสียงนะได้ยินเสียง ท่านก็ถอยออกจากสมาธิมา มาถามเขาบอกว่าพระอินทร์จะมา พระอินทร์มาฟังธรรมนะก็ได้โสดาบัน แล้วพระอินทร์ก็เลยไปสู่ขอนางฟ้านะให้เทพกีตาร์เนี่ย เทพกีตาร์ก็เลยมีความสุขนะ งั้นบางทีเทวดาก็มีผิดหวังมีอะไรนะ ถ้ามีสติมีปัญญาก็ค่อยดูเอาเป็นพรหมยิ่งยากกว่าอีก นะยิ่งยากกว่าอีก งั้นเป็นมนุษย์เนี่ยดีที่สุดแล้ว อย่าทิ้งใจของมนุษย์ ใจของมนุษย์นี่แหละคือใจอย่างที่พวกเรากำลังมี เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายบ้าๆบอๆอย่างนี้แหละนะเหมาะการทำกรรมฐานที่สุดเลยนะ เดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายมีสติระลึกไปเรื่อย ต่อไปก็จะเห็นว่ามันไม่เที่ยงมันบังคับไม่ได้ นะจะเห็นอย่างนี้ ดูสบายๆดูง่ายๆเห็นไหมวันนี้ไม่สอนว่าดูอย่างนั้นกำหนดอย่างนี้ไม่สอนเลย สอนเพลนที่สุดเลยแล้วจริงๆตรงนี้ตรงประเด็นที่สุดเลย นะ ตรงไปตรงมาที่สุดเลย นี่บางคนมันคิดมาก จะกำหนดจิตยังง่ายอะไรเงี้ยต้องมาปรับมาแก้มาอะไรซึ่งวุ่นวาย อยู่ดีไม่ว่าดีนะคิดจนกระทั่งมันยุ่งเหยิง กายนี่ก็มีอยู่แล้วก็คอยรู้สึกมันสิ ความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายก็มีอยู่แล้วก็คอยรู้สึกเอาสิไม่เห็นได้ยากอะไรเลยนะ ของง่ายอย่าไปทำให้ยาก วิปัสสนานั้นง่าย กายเป็นยังไงรู้ว่าเป็นงั้นใจเป็นไงรู้ว่าเป็นงั้นไม่ยากอะไรนะ สมถะยากกว่านะ สมถะ จิตไม่สงบทำให้สงบจิตไม่ดีทำให้ดีนะจิตไม่มีความสุขทำให้มีความสุขอะไรเงี้ย ยากกว่ากันเยอะเลยสมถะ ส่วนวิปัสสนาง่ายเนี่ยตัวอะไรพยักหน้าเนี่ย ตัวหลงก็สิ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวรู้เห็นไหม